ลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวถวายข้าวพระพุทธพระสงฆ์ครับพนมมือครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับ อิมัง สูปพยัญชนะเต ภิกขุสังโฆ สัปปริวารานิ สงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารตลอดกาลนานเทอญ เชิญคู่บ่าวสาวยกข้าวที่ถวายพระพุทธเจ้าครับ ต่อด้วยถวายปัจจัยไทยธรรมดอกไม้ธูปเทียน เจ้าบ่าวเป็นผู้นำครับ ครับเดี๋ยวพอคู่บ่าวสาวกรวดน้ำขอให้ทุกท่านตั้งจิตอุทิศบุญกุศล ให้กับเจ้าที่ทางบรรพบุรุษนะครับเสร็จแล้วก็รับพรพระท่านจะให้พรปรารถนาสิ่งใดขอให้ สมหวังครับ ถ้าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแบ่งผมหน่อย